จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของประเทศไทย มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง เช่น วัดโสธรวรารามวรวิหาร วัดสมานรัตนาราม ตลาดน้ำบางคล้า ตลาดบ้านใหม่ ตลาดของสวน 100 ปี และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และมีเส้นทางคมนาคมที่สำคัญหลายสาย เช่นทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 ทางหลวงหมายเลข 304 ทางหลวงหมายเลข 314 ทางหลวงหมายเลข 315 ทางหลวงหมายเลข 3200 ซึ่งในปัจจุบันมีปริมาณจราจรค่อนข้างหนาแน่น ประกอบกับการพัฒนาของพื้นที่โดยรอบเป็นย่านอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม ทำให้ยานพาหนะขนาดใหญ่ที่เดินทางระหว่างจังหวัด หรือภูมิภาค ใช้เส้นทางเหล่านี้ผ่านตัวเมืองฉะเชิงเทราทำให้เกิดปัญหาความแออัดในการสัญจรในย่านเขตเมือง กรมทางหลวงจึงมีแนวคิดที่จะก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราเพื่อเป็นเส้นทางเลือกในการเดินทาง เสริมโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนนของจังหวัดฉะเชิงเทราให้มีความสมบูรณ์ บรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดในเขตตัวเมืองฉะเชิงเทรารวมถึงบนเส้นทางที่มีอยู่ในปัจจุบันทำให้การเดินทางและขนส่งสินค้ามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเพื่อรองรับการขนส่งและโลจิสติกส์ในระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งในปีพศ 2560 กรมทางหลวงได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการก่อสร้างทางแนวใหม่สายทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราและต่อมาในปีพศ 2562 กรมทางหลวงได้ดำเนินการสำรวจและออกแบบทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 แล้วเสร็จ โดยมีระยะทางรวมประมาณ 30 กิโลเมตร ดังนั้นเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของโครงข่ายรองรับการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจในจังหวัดฉะเชิงเทราและในภูมิภาค ในปีพศ 2563 กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วย บริษัทบุญปัญญาเทคโนโลยีจำกัด บริษัท International Engineering Consultant จำกัด และบริษัททาราไลน์จำกัด ให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร ทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านเหนือ แนวเส้นทางโครงการมีจุดเริ่มต้นบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 304 สุวินทวงศ์บริเวณกิโลเมตรที่ 63 บวก 712 ตัดกับทางหลวงหมายเลข 365 หรือแยกสตาร์ไลท์ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซ้อนทับกับทางหลวงหมายเลข 365 ไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร จากนั้นแนวเส้นทางของโครงการจะเลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตัดทางหลวงหมายเลข 3200 ฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยว และทางรถไฟสายฉะเชิงเทราอรัญญประเทศ จากนั้นแนวเส้นทางของโครงการเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปทางทิศใต้ ตัดข้ามแม่น้ำบางปะกง และไปสิ้นสุดโครงการบริเวณทางหลวงหมายเลข 304 ฉะเชิงเทรากบินทร์บุรี ประมาณกิโลเมตรที่ 82+200 ซึ่งอยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดใต้ประมาณ 500 เมตร ทั้งนี้พื้นที่ศึกษาของโครงการครอบคลุมพื้นที่ 3 อำเภอ 7 ตำบล และ 30 หมู่บ้าน ประกอบด้วย ตำบลวังตะเคียน ตำบลท่าไข่ ตำบลบางขวัญ ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ตำบลบางเล่า อำเภอคลองเขื่อน ตำบลสาวชะโงก และตำบลเสม็ดใต้ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา รูปแบบทั่วไปของโครงการในช่วงกิโลเมตรที่ 0+000 ถึงกิโลเมตรที่ 3+000 แนวเส้นทางจะซ้อนทับกับทางหลวงหมายเลข 365 เขตทาง 60 เมตร ส่วนในพื้นที่อื่นๆ จะมีเขตทางทั่วไปกว้าง 70 เมตร โดยตลอดแนวเส้นทางโครงการจะออกแบบเป็นทางหลวงขนาด 6 ช่องจราจร และในอนาคตเมื่อปริมาณจราจรของโครงการเพิ่มขึ้น จะขยายช่องจราจรในช่วง 3 กิโลเมตรแรก ที่ซ้อนทับกับทางหลวงหมายเลข 365 ให้มีขนาด 10 ช่องจราจร และส่วนที่เหลือจะขยายให้มีขนาด 12 ช่องจราจร โดยมีองค์ประกอบอื่นๆ ของโครงการประกอบด้วย การออกแบบรูปแบบทางแยกต่างระดับ แนวเส้นทางโครงการมีจุดตัดเส้นทางคมนาคมอื่นที่สำคัญ 2 แห่ง จากการวิเคราะห์ด้านปริมาณการจราจร พบว่าจุดตัดทั้ง 2 จุดนี้จะมีปริมาณจราจรค่อนข้างหนาแน่น ตั้งแต่ปีเปิดให้บริการ ดังนั้นจึงออกแบบเป็นทางแยกต่างระดับเพื่อรองรับปริมาณการจราจร โดยได้กำหนดรูปแบบที่เป็นไปได้ จุดตัดละไม่น้อยกว่า 3 รูปแบบ และทำการคัดเลือกรูปแบบที่เหมาะสม สรุปได้ดังนี้ จุดตัดทางหลวงหมายเลข 365 หรือทางแยกต่างระดับท่าไข่ ออกแบบเป็นสะพานในแนวโครงการทางเลี่ยงเมือง ในทิศทางมุ่งไปทางอำเภอพนมสารคาม เป็นสะพานขนาด 3 ช่องจราจร ข้ามแนวทางหลวงหมายเลข 365 ทิศทางที่จะไปกรุงเทพ และออกแบบสะพานเลี้ยวขวาขนาด 1 ช่องจราจรสำหรับการจราจรเลี้ยวขวา จากโครงการทางเลี่ยงเมืองที่มาจากอำเภอพนมสารคาม ไปเข้าทางหลวงหมายเลข 365 เพื่อไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ซึ่งสะพานนี้จะอยู่ในระดับ 3 ทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 3200 และทางรถไฟสายฉะเชิงเทราอรัญประเทศ หรือทางแยกต่างระดับบางขวัญ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ในแนวทางเลี่ยงเมืองออกแบบเป็นสะพานคู่สะพานละ 3 ช่องจราจร รวมทั้ง 2 ทิศทางเป็น 6 ช่องจราจร ข้ามสะพานทางหลวงหมายเลข 3200 และข้ามทางรถไฟอยู่ในระดับที่ 3 เป็นสะพานโครงสร้างแบบยูเกอร์เดอร์ การเลี้ยวขวาจากทางเลี่ยงเมืองเข้าทางหลวงหมายเลข 3200 ไปเมืองฉะเชิงเทราลงจากสะพานแล้วให้ตรงไปกลับรถใต้สะพานข้ามคลองบ้านใหม่ แล้วจึงเลี้ยวซ้ายไปเข้าทางหลวงหมายเลข 3200 การเลี้ยวขวาจากทางเลี่ยงเมืองไปเข้าทางหลวงหมายเลข 3200 ไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ใช้สะพานกลับรถแบบเลี้ยววนเป็นสะพานโครงสร้างแบบไอเกอร์เดอร์ แยกออกจากสะพานในแนวทางเลี่ยงเมือง การเลี้ยวขวาจากทางหลวงหมายเลข 3200 เข้าทางเลี่ยงเมืองทั้งสองทิศทาง ใช้ที่กลับรถใต้สะพานก่อนถึงทางรถไฟ การเลี้ยวซ้ายจากถนนหมายเลข 3200 เข้าทางเลี่ยงเมืองในทิศทางมุ่งไปอำเภอพนมสารคาม ใช้สะพานเชื่อมเป็นสะพานโครงสร้างแบบไอเกอร์เดอร์ เพื่อไปขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟ การเลี้ยวซ้ายจากทางหลวงหมายเลข 3200 เข้าทางเลี่ยงเมือง ในทิศทางมุ่งไปกรุงเทพ ใช้สะพานเชื่อมแยกออกจากสะพานทางหลวงหมายเลข 3200 เดิม เป็นสะพานโครงสร้างแบบไอเกอร์เดอร์ ถนนระดับพื้นมีที่กลับรถใต้สะพานทั้งสองฝั่ง สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ออกแบบเป็นสะพานแบบคานคอนกรีต อัดแรงรูปกล่องหล่อในที่ ก่อสร้างโดยวิธีแบบคานยื่นสมดุล การออกแบบได้กำหนดความยาวช่วงเสาปกติ ช่วงละ 40 เมตร สำหรับสะพานช่วงข้ามแม่น้ำเป็นคานต่อเนื่อง 3 ช่วง ที่มีความยาวเท่ากับ 70 110 และ 70 เมตร ความกว้างของสะพานวัดจากขอบในของราวสะพานทั้งสองข้างเท่ากับ 15 เมตร มีทางเท้ากว้างข้างละ 1.5 เมตร โดยบริเวณเชิงสะพานทั้งสองฝั่งออกแบบจัดภูมิทัศน์ และจัดสวนสาธารณะ เพื่อการใช้ประโยชน์ของชุมชนในการพักผ่อนหย่อนใจ และกิจกรรมการออกกำลังกายต่างๆ รวมถึงออกแบบราวสะพานที่คำนึงถึงความปลอดภัยและความสวยงามด้วย สำหรับการออกแบบเพื่อลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมประกอบด้วย ด้านการระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วม ได้ทำการออกแบบระบบระบายน้ำตามยาวและตามขวางของถนนบริเวณแนวคลอง หรือร่องน้ำเดิมที่มีอยู่ในแนวของโครงการ โดยออกแบบอาคารระบายน้ำตามแนวเส้นทางของโครงการจำนวน 19 แห่งประกอบด้วย อาคารระบายน้ำที่มีลักษณะเป็นสะพานจำนวน 18 แห่ง และอาคารระบายน้ำที่มีลักษณะเป็นท่อคอนกรีตเสริมเหล็กสำเร็จรูปสี่เหลี่ยม ขนาด 2 ช่อง กว้าง 2.1 เมตร สูง 2.1 เมตร จำนวน 1 แห่ง ด้านน้ำใช้เพื่อการเกษตรได้ทำการออกแบบเป็นท่อคอนกรีตเสริมเหล็กสำเร็จรูปสี่เหลี่ยม เพื่อใช้ส่งน้ำระหว่างแปลงเกษตรทั้งสองฝั่งของถนนโครงการจำนวน 35 แห่ง ครอบคลุมตลอดแนวถนนของโครงการ ด้านการคมนาคมในพื้นที่ ได้ออกแบบจุดกลับรถในโครงการทั้งหมด 11 จุด โดยออกแบบเป็นจุดกลับรถใต้สะพานข้ามทางแยก และจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลอง ประกอบด้วยจุดกลับรถขนาดใหญ่ ความสูงช่องลอดทางดิ่ง 5 เมตร 50 เซนติเมตร จำนวน 7 จุด จุดกลับรถขนาดเล็ก ความสูงช่องลอดทางดิ่ง 3 เมตร 50 เซนติเมตร จำนวน 2 จุด และจุดกลับรถขนาดเล็ก ความสูงช่องลอดทางดิ่ง 2 เมตร 50 เซนติเมตร จำนวน 2 จุด และเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยสำหรับประชาชน ในการเดินทางข้ามบริเวณสองฝั่งของถนน ได้ออกแบบสะพานลอยสำหรับคนข้ามในโครงการทั้งหมด 7 จุด ด้านเสียงเพื่อลดผลกระทบด้านเสียงสำหรับประชาชน บริเวณสองฝั่งของถนน ทางโครงการได้ออกแบบกำแพงกันเสียง และติดตั้งกำแพงกันเสียงชั่วคราว ในระยะก่อสร้าง ความสูงจากพื้นดินโดยรวมประมาณ 2 เมตร 50 เซนติเมตร จำนวน 4 แห่ง ได้แก่บริเวณหมู่ที่ 8 บ้านวังตะเคียน หมู่ที่ 4 บ้านสัมปทวน หมู่ที่ 3 บ้านบางกะเสน และหมู่ที่ 2 บ้านต้นสำโรง นอกจากการออกแบบเพื่อลดผลกระทบในประเด็นต่างๆ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ในการพัฒนาโครงการอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในด้านอื่นๆ อีก ดังนั้น กรมทางหลวงจึงได้กำหนดมาตรการป้องกัน แก้ไขและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมไว้อย่างครอบคลุม และสอดคล้องกับผลกระทบที่เกิดขึ้น เช่น ในช่วงที่มีการก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำทุกแห่งต้องติดตั้งตาข่ายใต้สะพาน เพื่อป้องกันการร่วงหล่นของเศษวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างตกหล่นลงสู่แหล่งน้ำ กองดินและเศษวัสดุก่อสร้างต้องให้ห่างแหล่งน้ำและทางระบายน้ำอย่างน้อย 100 เมตร เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินไปกีดขวางการไหลของน้ำ กำหนดให้มีการปลูกหญ้าคลุมดินบริเวณไหล่ทางของถนนโครงการ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน จัดทำแผนการจัดจราจรบริเวณพื้นที่โครงการ โดยเฉพาะบริเวณจุดตัดทางแยกต่างระดับ 2 แห่ง เพื่อลดปัญหาด้านการจราจร และส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ยานพาหนะน้อยที่สุด ติดตั้งกำแพงคอนกรีตและผ้าใบทึบเคลื่อนย้ายได้ ความสูงจากพื้นดินโดยรวมประมาณ 2 เมตร ในบริเวณที่เป็นจุดตัดหรือซ้อนทับกับเส้นทางสัญจรเดิม บริเวณพื้นที่ก่อสร้างโครงการ จัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนผลกระทบที่เกิดจากการก่อสร้าง เพื่อเป็นช่องทางให้ประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากกิจกรรมการก่อสร้างโครงการร้องเรียนได้ ทั้งนี้กรมทางหลวงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โดยมุ่งเน้นการรับรู้ข่าวสารอย่างครบถ้วน ถูกต้อง รวมทั้งเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ผ่านการประชุมที่จัดขึ้นในขั้นตอนต่างๆ ของการศึกษา ซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินการจัดการประชุมปฐมนิเทศโครงการ สัมมนาครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2563 การประชุมเพื่อชี้แจงและพิจารณารูปแบบทางเลือกของโครงการ กลุ่มย่อยครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2563 การประชุมสรุปผลการพิจารณารูปแบบทางเลือกที่เหมาะสมของโครงการ สัมมนาครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2564 และการประชุมเพื่อหารือมาตรการป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น กลุ่มย่อยครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 29 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม 2564 สำหรับวันนี้เป็นการประชุมสรุปผลการศึกษาของโครงการ สัมมนาครั้งที่ 3 เพื่อนำเสนอสรุปผลการศึกษาทุกด้านของโครงการที่ผ่านมา นอกจากนี้โครงการยังมีการพบปะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาการศึกษา เช่น ป้ายประชาสัมพันธ์ สื่อสิ่งพิมพ์ การประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์โครงการ และสื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นต่อการศึกษาของโครงการ ทั้งนี้กรมทางหลวงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการพัฒนาทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทรา เพื่อให้โครงข่ายคมนาคมเกิดความสมบูรณ์ รองรับการเจริญเติบโต ทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดและภูมิภาค ก่อให้การพัฒนามีความยั่งยืน และส่งเสริมให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนและประเทศต่อไป ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า ระบบทางหลวงที่สะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ติดตามความเคลื่อนไหวหรือข้อมูลข่าวสารของโครงการได้ที่เว็บไซต์โครงการ www.northccsbypass.com Facebook Page ทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านเหนือ www.facebook.com/northccsbypass.com Line Official Account North CCS Bypass สามารถค้นหาได้จาก ID @131xavya